วันนี้บูมจะมาฉีดปากนะครับทุกคนรอบนี้เราอยากให้มัน burn อยากให้มันแบบแบะหมอก็เลยบอกว่าให้เติมสัก2 cc นะครับทุกคน ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนจะบอกว่าตอนนี้บูมอยู่ที่สยามพารากอน <laughs> บูมมาที่สยามพารากอนนะครับทุกคนวันนี้บูมจะมาให้ทุกคนดูว่าบูมทำอะไรกับปากแล้วก็แบบตอบคำถามทุกคนเลยเพราะว่ามีหลายๆคนชอบคอมเมนต์ว่าทำอะไรกับปากบ้างทำไมปากอิ่มทำไมปากชมพูทำไมปากแบบนู่นนี่นั่นบูมทำคลิปบอกไปหมดแล้วว่าทุกอย่างกับปากบูมทำอะไรมาบ้างนะครับทุกคนแต่ว่าวันนี้บูมจะมาทำคลิปเดียวให้เลยว่าวันนี้บูมจะมาฉีดปากนะครับทุกคนซึ่งบูมจะมาฉีดปากที่ SLC นะครับทุกคนแล้วก็ที่บูมมาสยามพารากอนเพราะว่าพี่เซลล์ที่ดูแลเนี่ยเขาแนะนำหมอคนหนึ่งชื่อว่าหมอถิน
หมอถิง ถิง
โบ๊ทเป็นคนนัดแล้วก็จัดแจงให้บูมนะครับแล้วก็รอบที่แล้วบูมฉีดไปแค่ 1.2 cc แต่รอบนี้บูมส่ง reference มาให้หมอดูว่าอยากได้ปากประมาณนี้เบอร์นี้ซึ่ง reference ก็โบ๊ทก็เป็นคนเลือกเดี๋ยวให้ดูขึ้นตรงนี้เลย feel แบบไซฟอร์ feel แบบฝรั่ง feel แบบผู้ชายคือรอบที่แล้วอะฉีดมามันมีความแบบให้อิ่มแต่ว่าทรงที่ฉีดไปมันมีความแบบจูบุเนาะ
ใช่
จูบุแต่รอบเนี้ย
หมอเน้นธรรมชาติมาก
หมอเน้นธรรมชาติใช่แต่รอบนี้เราอยากให้มัน burn มันอยากให้มันแบบแบะแบบกระจายออกมาเลยนะครับทุกคนหมอก็เลยบอกว่าให้เติมสัก2 cc นะครับทุกคนแล้วตอนนี้มันก็คือแบบให้ดูดิ มันยุบเยอะแล้วอ่ะก็เลยแบบว่ามาเติมกันสักหน่อยนะครับทุกคนไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยจะมาเติมฟิลเลอร์ที่ปาก2 cc เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทุกคนว่าวันนี้บูมมีขั้นตอนหรือว่าทำนู่นนี่นั่นอะไรบ้างนะครับทุกคนแล้วก็รอติดตามว่าเป็นยังไงนะครับทุกคนเพราะว่าทุกคนเห็นบูมทุกทีอ่ะเห็นคือตอนแบบดีแล้วจริงๆอ่ะมันก็มีแบบตอนพักฟื้นเหมือนกันโอเคไปฉีดปากกันดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ก็คือ
จะถึงเวลานัดแล้ว
จะถึงเวลานัดแล้วทุกคน
เติมพลังก่อน
ดู
คนอาจจะอยากรู้ว่าเรากินอะไร
ขนาดนั้นเลยเหรอ กินเลยแล้วปากใหญ่เหรอ
<laughs>
เราจะมีปากใหม่เราจะมีปากใหม่ เราจะมีปากใหม่ทุกคน ทุกคนอันนี้บูมรอคุณหมอนะคะบูมมาก่อนเวลาก็เลยแบบว่าเดี๋ยวมาทำทรีทเมนต์รอคุณหมอก่อนนะคะทรีทเมนต์หน้าใสเนาะ ทุกคนตอนนี้ก็ทำทรีทเมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะแปะยาชาฉีดปากแล้วเมื่อกี้ไปถ่ายรูปมานะครับ
เดี๋ยวต้องรอดูคืนนี้
รอบที่แล้วไม่ได้นอน
เป็นไรอ่ะ <laughs> ลองพูดกับกล้องหน่อย พี่ขิงอะ
ทุกคนฉีดปากเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังกลับแล้วเดี๋ยวค่อยไปให้ดูปากเพราะว่าตอนนี้อยู่ในห้างไม่สามารถเปิดแมสได้นะครับทุกคนแบบยังชิวๆ <laughs> ปากเขาสวยปะ
ปังมากปัง
โอเคทุกคนตอนนี้ก็ 5 ทุ่ม 23 นาทีนะครับทุกคนก็คือจะให้ดูปากหลังจากที่เพิ่งฉีดมาวันแรกนะครับทุกคนแล้วก็คลิปเนี้ยมันจะให้ดูอัปเดตแบบละเอียดละเอียดเลยก็คือใหญ่มากทุกคนดูดิ2 Cc นะนี่มึงเขาเพิ่งเห็นด้วยตัวเองนะหลังจากที่ฉีดดูดิเฮ้ยใหญ่เหมือนฟิลเตอร์ IG ใหญ่แบบใหญ่จริงจังใหญ่ไม่ใช่เล่นๆใหญ่แบบใหญ่อะทุกคนแต่ว่าอันเนี้ยมันยังไม่ได้เป็นปากที่แบบจะ finish ว่าแบบเราจะได้ปากนี้นะทุกคนมันจะยุบลงไปกว่านี้อีกประมาณแบบ 30% เลยนะครับทุกคนแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นปากที่แบบเริ่มบวมแล้วด้วยเพราะว่าฟิลเลอร์2 Cc จริงๆอ่ะมันเหมือนเยอะไหมมันก็เยอะแต่ว่าฟิลเลอร์ที่ฉีดปากอ่ะเราไม่ได้ใช้ฟิลเลอร์ที่มันเป็นฟิลเลอร์แข็งฟิลเลอร์ที่มันมีความแบบแน่นเกินไปเพราะว่าเรายังอยากได้ความเป็นธรรมชาติหรือความนิ่มของปากอยู่นะครับทุกคนมันก็เลยแบบว่าไม่ได้แบบเวอร์หรือว่าไม่ได้แบบ burn ขนาดนั้นนะครับทุกคนแล้วก็ฟิลเลอร์ที่คุณใช้เนี่ยจะมี2ตัวก็คือจะมีจูวีเดิมทั้งตัวที่ขึ้นรูปแบบอยู่ได้1ปีกับตัวที่อยู่ได้1ปีครึ่งนะครับทุกคนทั้ง2ตัวจะมีหน้าที่แตกต่างกันก็คือหน้าที่ขึ้นรูปกับหน้าที่แบบว่าเติมเนื้อปากอะไรเงี้ยทุกคนเพราะว่าคุณหมอเขาจะเลือกให้ตามความเหมาะสมตามทรงตามอะไรที่บูมอยากได้แล้วก็พรุ่งนี้กับมะรืนนี้ประมาณ 2-3 วันอะหลังจากเนี้ยทุกคนปากบูมจะ feel แบบเหมือนเอากุนเชียงมาพาดปาก <laughs> มันจะใหญ่มันจะบวมมันจะ burn มันจะแบบตกใจอะไรเงี้ยทุกคนอาจจะมีบางคลิปที่ทุกคนเห็นแบบว่าเฮ้ยปากเป็นไรพี่บูม <laughs> แล้วก็บูมก็จะอัปเดตให้จนกว่าแบบสักประมาณอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะเพียงพอแล้วแหละสำหรับปากนะครับทุกคนแล้วหลังจากนั้นนะครับทุกคนก็จะได้เห็นปากปกติของบูมทั่วๆไปเนี่ยตามคลิปต่างๆเลยนะครับทุกคนนี่ประมาณนี้สำหรับวันแรกป่อเวอร์พรุ่งนี้จะเจอกับน้องกุนเชียง <laughs> ทุกคนอันนี้คือน้องกุนเชียงจริงๆบูบอกแล้วว่าเดี๋ยววันนี้กับพรุ่งนี้นะครับทุกคนบูจะต้องคาบกุนเชียงอยู่ประมาณ 2-3 วันนะครับทุกคนแล้วนี่คือกุนเชียงที่บูคาบวันนี้ <laughs> ตอนเนี้ยมันเป็นตอนที่แบบปากมันอิ่มมันฟูแล้วมัน burn มันเหมือนแบบว่ามันอักเสบแหละจากการที่ฉีดเรายัดฟิลเลอร์ยัดอะไรเข้าไปข้างในปากนะครับแล้วก็แบบตอนนี้คือปากใหญ่แบบตกใจใหญ่แบบใหญ่อย่างเงี้ยทุกคนดูดิมันใหญ่มากเมื่อคืนคือไม่เจ็บคือนอนได้ปกติไม่ตื่นกลางดึกไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่าปวดทรมานเหมือนรอบแรกที่เราฉีดอาจจะเป็นเพราะเราชินหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแบบอะไรก็แล้วแต่นะครับทุกคนแต่รอบเนี้ยบูกินยาตั้งแต่คลินิกเลยเพราะว่าแบบเรียกได้ว่าเป็นคนมีประสบการณ์แล้วว่างั้นเถอะทุกคนอีกเคล็ดลับหนึ่งก็คือทุกคนต้องกินน้ำเยอะๆให้เยอะมากๆเพราะว่าฟิลเลอร์มันจะอุ้มน้ำได้ดีมากๆนะครับถ้าเรากินน้ำเยอะๆปากเรามันจะยิ่งฟู ยิ่ง burn ยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับทุกคนความอุ้มน้ำของฟิลเลอร์เนี่ยมันจะได้เยอะขึ้นเพราะว่าฟิลเลอร์มันจะฟูมันจะพองต่อเมื่อในร่างกายเรามันมีน้ำเยอะนะครับทุกคนอันนี้คือเคล็ดลับอีกเคล็ดลับหนึ่ง <laughs> น่าตลกมาก สวัสดีครับน้องกุนเชียงวันที่2 <laughs> ทุกคนนี่คือน้องกุนเชียงวันที่2แล้วนะครับแล้วก็จะบอกว่าวันนี้บูมเริ่มแต่งหน้าแล้วก็เริ่มถ่ายคลิปแล้วนะครับทุกคน2วันก็คือสามารถแต่งหน้าแล้วก็ถ่ายงานต่อได้แล้วนะดูดินี่แล้วจะให้ดูปากนะครับวันนี้บูมทาลิปมันก็ได้มีความแบบเบิร์นเบิร์นฉ่ำๆถ้าทุกคนเห็นคลิปที่บูมใส่ชุดนี้นั่นแหละทุกคนคือวันที่2ของการทำปากของบูมนะครับทุกคนนี่เห็นไหมประมาณนี้เลย เดี๋ยวไปดูวันต่อไป ทุกคนรีวิวปากวันที่3นะครับตอนนี้อยู่ในห้องน้ำนี่จะให้ดูปากนะครับทุกคนจะเห็นว่ามันยุบๆแล้วเห็นปะแต่ว่ามันก็ยังมีความแบบอักเสบอยู่นะอันนี้คือยังไม่ได้อยู่ในสภาพปากปกตินะครับ
ถ้าปากอักเสบคือคนนี้
<laughs> ล่าสุดน้องปากบวมจ้าเป็นสิวแล้วปากบวมไปครึ่งหนึ่งจ้า <laughs> โอเคทุกคนเจอกันวันที่4ลืมบอกว่าหายไปกุนเชียงแล้วนะ โอเคทุกคนวันนี้นะครับบูมฉีดปากมาครบ7วันแล้วก็คือจะให้ดูปากบูมนะครับอันนี้บูมคือทาลิปมานะทุกคนแต่จะให้ดูขนาดของปาก เห็นปะปากบูมอ่ะมันเป็นรูปหัวใจอย่างนี้นะครับแล้วที่หมอพยายามแบบลบให้มันตรงอ่ะมันตรงได้แค่นี้นี่ ทุกคนมันก็ยังมีความเป็นรูปหัวใจแล้วก็ยังมีความเป็นแบบจุบุจุบุอยู่ดีนะครับทุกคนแต่ว่าถามว่าโอเคไหมกับทรงปากก็โอเคเลยเพราะว่าดูดิปากล่างบูมอ่ะมันใหญ่แล้วก็มันแบบห้อยลงมาแบบเยอะมากซึ่งบูมให้หมออัดแบบจัดเต็มเลยเพื่อให้บูมมีเนื้อปากข้างล่างนะครับทุกคนแล้วก็ยกมุมปากตรงนี้ข้างบนให้มันดูแบบเชิดเชิดเจอเจอนะครับทุกคนซึ่งทรงปากพอยุบคือสวยมากแต่ว่าบูมชอบปากบูมตอนบวมหรือว่าตอนเป็นกุนเชียงมากกว่า <laughs> เพราะว่าทุกครั้งเวลาที่ปากบวมหรือว่าเป็นกุนเชียงมันรู้สึกว่าแบบ มันดีมันสวยมันหนักแน่นมากแต่พอยุบแล้วทุกคนเนี่ยมันคือปากจริงของเราแต่ถามว่ามันยังยุบอีกไหมมันก็ยังยุบอีกแต่ว่าหลังจากเนี้ยคือไม่เยอะแล้วอันเนี้ยคือใกล้เคียงกับว่าปากที่มัน finish ที่สุดแล้วนะครับทุกคนประมาณนี้แล้วมันก็จะยุบยุบยุบตามอายุของฟิลเลอร์ไปก็คือประมาณ1ปีแล้วเราค่อยไปเติมใหม่นะครับทุกคนหรือใครๆที่จะใหญ่กว่านี้เราก็คือสามารถไปเติมได้อีกนะครับทุกคนแล้วบุ๊กก็คิดปากทรงหน้าไว้แล้วด้วย <laughs> ส่วนราคาบูมทำมานะครับทุกคนราคาจริงๆอ่ะมันฟิลเลอร์ cc ละ 18,000 ก็คือประมาณ 36,000 แต่ว่าตอนที่บูมไปทำอ่ะมันเป็นราคาโปรโมชั่นก็คือ cc ละ 11,000 เท่ากับว่า 22,000 นะครับทุกคนและที่สำคัญก็คือคุณหมอที่บูมทำให้บูมอ่ะชื่อว่าคุณหมอถิมคุณหมอถินอะไรสักอย่างหนึ่งอะทุกคนเพราะว่าโบเป็นคนคุยบูมก็เลยไม่ค่อยรู้นะครับทุกคนถ้าเรียกชื่อคุณหมอผิดก็คือขอโทษคุณหมอด้วยนะครับทุกคนแต่คุณหมอน่ารักมากแล้วคุณหมอพยายามแบบปั้นเล็บคือให้บูมอ่ะถือโทรศัพท์ไว้อย่างนี้เลยตลอดเลยแล้วคุณหมอหันดูปากดูรูปดูปากดูรูปดูปากดูรูปเพื่อปั้นให้ทรงแบบใกล้เคียงที่สุดนะครับทุกคนแล้วก็แบบผลลัพธ์ก็เลยออกมาประมาณนี้นี่คนเลือกทรงปาก reference ทุกอย่างให้บูมนะครับคุณหมอชื่ออะไร
หมอโบ๊ท
เอาดีๆมาถิงโอเคสำหรับคลิปปากบูมรอบนี้ก็ให้ทุกคนดูไปอีกทีหนึ่ง
หมอถิง ได้ไหม ได้ไหม
ได้ฮะ
ได้ไหม
ได้ไหมคอมเมนต์หน่อยนะครับทุกคนเนี่ยปังไหมจึ้งไหมสมใจไหมแบบถูกใจทุกคนไหมนะครับทุกคนแต่ถามว่าถูกใจบูมไหมถูกใจมากถูกใจบนไหม
ถูกใจมาก
ถูกใจมากโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด subscribe channel นี้ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้บูมด้วยนะครับใครอยากให้บูมทำอะไรคลิปอะไรเป็นแสนหรืออยากให้บูมไปทำอะไรเกี่ยวกับหน้าอีกนะครับทุกคนก็คอมเมนต์ไปได้ในคลิปนี้นะครับทุกคนจะบอกว่าเดี๋ยวมีคลิปเซอร์ไพรส์เกี่ยวกับหน้ามาอีก <laughs> สำหรับคลิปนี้ไปกันนะครับบ๊ายบาย ปากจึ้งมาก อุ้ยจึ้งเหมือนกัน <laughs>